อืมอร่อย ไม่ต้องปรุง
อร่อย
ไก่นุ่มนุ่มมาก
อร่อย อร่อย อร่อยเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมา one day trip กันที่อยุธยา ก็ไม่ได้มาอยุธยานานแล้วเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นปีแล้วมั้งหรือ หรือเกือบปีประมาณนี้แหละ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวทั้งวัดคาเฟ่แล้วก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิกัดแรกแล้วทุกคนก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกป้าปุ๊เจ้าเจ็ดในเขาบอกว่าร้านเนี้ยได้รับมิชลินไกด์ด้วยแล้วร้านเนี้ยเราก็เคยมากินนานมากแบบ หลายปีแล้วว่าน่าจะประมาณ สี่ห้า ปีมั้งถ้าเราจำไม่ผิดเนาะปะเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือไก่ฉีกป้าปุ๊กันไปย้อนรอยกันทุกคนไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านของก๋วยเตี๋ยวเรือไก่ฉีกป้าปุ๊เนาะแบบว่าคนมากินเยอะมากทุกคน อันนี้เรามาถึงเที่ยงพอดีปะเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านไปสั่งกัน ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าปุ๊นะเขาได้รับรางวัลมิชลินไกด์ด้วยทุกคนแล้วน้ำซุปของเขานะเขาก็เอาไก่ลงไปต้มทั้งตัวแบบนี้เลย รสชาติน้ำซุปนี้คือกลมกล่อมมาก แล้วคุณยายก็นั่งใส่เครื่องทีละจานเองแบบนี้เลย อันนี้นะเราก็ได้มาแล้วไก่สับ อันนี้เราสั่งเป็นจานกลางราคา เจ็ดสิบบาท แล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มแบบนี้เลย เดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้ม อืมน้ำจิ้มอร่อย ไก่ชิม ดูทุกคนเนื้อไก่แบบนี้ ชิมแบบยังไม่จิ้ม อืม
อร่อย
ไก่นุ่มนุ่มมาก
อร่อยเลยรสชาติดี
นี่แบบ
อืมอร่อย อร่อยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนตอนที่มากินเมื่อหลายปีก่อนมากๆ รสชาติเดิม อืมหนังไก่ อร่อย อืม เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะกินไก่สับเล่นไปก่อน รอก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่ง เดี๋ยวมาดูว่าก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งมีอะไรบ้างนะ กินไก่สับเล่นรอ
ตอนนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งก็ได้และเราจะสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำไก่ฉีกเนาะแล้วก็จะมีเป็นหมี่เหลืองแห้ง เส้นใหญ่เส้นใหญ่แห้ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่ต้มยำก็จะมีเป็นเย็นตาโฟมา เดี๋ยวมาชิมกัน ชิมน้ำก่อน มันก็จะติดหวานทุกคน ก็อาจจะต้องแบบมีการปรุงเพิ่มแต่ก็อืมอร่อย
ก็คือถ้าใครแบบอยากได้เปรี้ยวเพิ่มเค็มเพิ่มก็ เติมได้เลย อันนี้ที่สั่งเป็นต้มยำ อร่อย อันนี้ก็จะเป็น หมี่เหลืองแห้งหมูแดง คนก่อน หมูแดง อร่อย อันเนี้ยไม่ต้องปรุงเลย อร่อย มาอีกอันนึงอันนี้เป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟ เดี๋ยวชิมน้ำเขาก่อน อืมอร่อยไม่ต้องปรุง อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยแค่แบบว่าใครอยากได้เผ็ดก็คือเติมพริกเพิ่ม อืม แล้วเครื่องเขาก็ครบด้วยนะแบบว่ามีทั้งกระพุนเกี๊ยวมีแบบลูกชิ้นมีหมูแดงมีอะไรพวกนี้มา กินก่อน
แล้วที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของป้าปุ๊ที่นี่นะเขาก็ขายแค่จานละสิบห้าบาทแล้วก็ยังมีของกินเล่นอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นพวกเกี๊ยวทอดหรือว่าลูกชิ้นปิ้งพอเห็นคุณยายมานั่งทำแบบนี้แล้วนึกถึงยายตัวเองมากเลย
เมื่อกี้เนาะเราก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกป้าปุ๊มาเรียบร้อยแล้วทุกคนคืออร่อยมากแล้วก็แบบว่าจานละสิบห้าบาทคือกินกันแบบนัวอิ่มไปเลยตอนนี้นะเราก็พามาที่วัดหน้าพระเมรุเนาะคือวัดเนี้ยเราเคยมาหลายรอบแล้วก็หลายครั้งแล้วแต่ว่าวันนี้ที่เรามาทุกคนแบบว่าคนเยอะมากๆอ่ะคือเมื่อก่อนที่เคยมาแบบคนไม่เยอะขนาดนี้นะเป็นวัดเดียวที่แบบว่าไม่ถูกเผาไม่ถูกทำลายเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้พระแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูในโบสถ์กันก็คือปกติเดิมที่เราเคยมาเนอะเขาก็จะแบบว่าเข้ามากราบไหว้ที่ที่โบสถ์ที่อุโบสถด้านในเนอะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็จะแบบมีเขาเรียกอะไรมีแบบว่ามาขอขมาถอนคำสาบานกันที่วัดนี้ด้วยเออเราก็เพิ่งรู้ไงเพราะว่าแบบไม่ได้ไม่ได้มานานเนอะไม่ได้แบบมาแบบเป็นปีหลายปีอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเขาก็จะแบบมีมีใบนี้ให้แล้วก็มีธูปให้เนอะก็คือสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมาถอนคำสาบานหรืออะไรก็มาที่วัดนี้ได้เพราะเขาบอกว่าวัดเนี้ยก็แบบว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้จะมาถอนคำสาบานเนอะอันนี้ก็คือไปต่อแถวมาทุกคนไปต่อแถวแล้วก็หยิบ <laughs> ไปต่อแถวเอามาเฉยเลยก็เดี๋ยวเราก็จะคือเข้าไปไหว้พระปกติแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปในอุโบสถในโบสถ์กันไป
แต่ก่อนที่จะไปเอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เข้าอุโบสถไหว้พระเราขอเอาอันนี้ไปคืนเขาก่อน ส่วนดอกไม้ธูปเทียนก็หยิบตรงนี้ได้เลยแล้วถ้าใครอยากจะร่วมบริจาคหรือทำบุญก็หยอดตรงตู้นี้ได้
ตรงนี้จะเป็นจุดที่แบบว่าใครที่แบบว่าจะมาไหว้พระอย่างเดียวเนอะก็แบบมาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ค่ะ เพราะว่าทำไมคนเยอะอ๋อก็มาขอขมากรรมกันป่ะเดี๋ยวเราไปไหว้พระแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กัน อันนี้เรากำลังเข้ามาใน โบสถ์ในอุโบสถเนาะเราอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะมากเนาะเขาก็จะแบบเงียบๆกันนิดนึงทุกคนเข้ามาถึงทุกคนดูแบบนี่คือเสาแบบดั้งเดิมเลยนะแบบ เนี่ยดูดิแบบสูงแบบเออมันใหญ่มากเลยอะดูดิ
วัดหน้าพระเมรุราชิการามวรวิหาร วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดพระเมรุราชการาม สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองศูนย์สี่หก แล้วก็ยังเป็นวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ถูกพม่าทำลาย แล้วก็มีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะพม่าได้มาตั้งกองบัญชาการอยู่ที่นี่ แล้วยังเป็นวัดที่ยังคงสภาพดีมากๆ ส่วนตัวพระอุโบสถเนี่ยจะไม่มีหน้าต่างนะ แต่ว่าเขาจะมีเป็นช่องลูกกรงเพื่อให้แสงแดดแล้วก็ลมเนี่ยเข้าหมุนเวียนได้ตลอดเวลา แล้วเขายังอนุมานอีกว่าพระพุทธรูปประธานภายในพระอุโบสถนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงสมัยพระเจ้าปราสาททอง หรือไม่ก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในช่วงนั้น ภายหลังรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ก็เลยได้พระราชทานนามว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ หรือบางคนเนี่ยก็จะนิยมเรียกย่อว่าพระพุทธนิมิต แล้วที่นี่ก็ยังเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีอีกด้วย
เมื่อกี้เราก็ออกจากวัดมาเรียบร้อยแล้วก็ไปไหว้พระอะไรเรียบร้อยเนอะนั่งสงบจิตสงบใจสงบความร้อนอยู่ในวัดเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ ร้านโรตีโรตีอะไรนะ อาร์ บี ดี ใช่เป็นร้านโรตีที่แบบว่าถ้ามาอยุธยาทีไรเราก็ชอบมาซื้อร้านนี้เนอะเพราะว่าเราเคยเออก็คือเคยมาที่อยุธยาแล้วแบบว่าคนอยุธยาคนท้องถิ่นนะเขาก็แนะนำบอกเอ้ยกินร้านนี้สิแบบเออร้านนี้เขาก็เก่าแก่นะอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ปะเดี๋ยวเราพาไปซื้อโรตีอาบิดีนกัน ชุดห้าสิบชุดหนึ่งค่ะอันนี้เราก็มาแวะซื้อโรตีสายไหมร้านบังหมัดก็ที่ทุกที่เราบอกในรถเนอะว่าแบบเออจะไปซื้อโรตีเดี๋ยวทุกคนจะงงไงว่าแบบโรตีอะไรวะไม่บอกไม่บอกว่ามันคือโรตีอะไรก็จริงๆก็คือโรตีสายไหมนั่นแหละแล้วก็ เดี๋ยวอีกร้านหนึ่งที่จะไปซื้อก็คือร้านนั้น อาบีดีนฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านลาลูแบร์แล้วเนอะหลังจากที่เราไปซื้อโรตีสายไหมกันเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะพาไปเก็บภาพบรรยากาศในร้านแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าวันนี้เรามาสั่งอะไรที่ร้านคาเฟ่แห่งนี้บ้างเพราะว่าคาเฟ่ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่เปิดใหม่แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยทุกคนการตกแต่งเขาแบบสวยงามมากไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านแล้วก็ไปหามุมถ่ายรูปกัน
ที่ร้านลาลูแบร์เป็นร้านคาเฟ่ริมน้ำที่ตกแต่งสไตล์ยุโรปบรรยากาศดีม มากๆ แล้วก็ที่นี่นะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมบันไดหน้าร้าน หรือมุมบันไดโซนกลางร้าน คือต้องต่อแถวถ่ายกันเลยทุกคน แต่มุมอื่นๆก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะ แล้วที่นี่เขาก็ยังมีตู้ถ่ายรูป แล้วก็ยังมีโซนที่เป็น prop ดอกไม้ให้เสร็จสรรพเลย เรียกว่าแต่งตัวสวยๆ มานั่งชิลนั่งถ่ายรูปนั่งเอาบรรยากาศมานั่งกินขนมกินกาแฟแค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วร้านเขาก็กว้างมีที่นั่งหลายโซนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในห้องแอร์หรือว่าจะเป็นด้านนอก ที่นั่งริมน้ำเขาก็มี ส่วนเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วรสชาติเขาก็ดีด้วย
นี่คนที่เข้ามาก็ต้องแบบสั่งอย่างน้อยหนึ่งรายการเลย อร่อยเลย อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่ อเมริกาโน่น้ำมะพร้าว อันนี้เป็นอะไรนะ สตรอเบอรี่สลัดชี่ชีสพาย เออ ประมาณนี้ ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยไม่ใส่น้ำแข็ง หน้าตาน่ากินมาก อร่อย อร่อย อร่อยเลย อร่อย อร่อยมาก อร่อย อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นเค้กมะพร้าวลาวา มะพร้าวเต็มๆแบบได้รสชาติมะพร้าวมาก อืม อร่อย เนื้อมะพร้าวแบบอยู่ในนี้เลย อร่อยเลย อืม อร่อย อร่อยทุกคนใครมานะอันเนี้ยสมควรต้องสั่งจริง แล้วก็เมนูเนี้ยอร่อย เดี๋ยวเรานั่งพักกินกาแฟกินเค้กก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศภายในร้านแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆมาฝากทุกคน คือเขาตกแต่งได้สวยมากทุกคน แล้วก็แบบเออร้านกว้างมากอะแบบมีหลายมุมมาก อันนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบว่าอยู่ริมแม่น้ำเลยทุกคน เอ้ยมุมนี้ก็สวยนะ แต่แบบว่าอากาศมันก็อาจจะร้อนไปนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นแบบริมน้ำเลย เนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็แบบว่าเที่ยวกันเสร็จสรรพแล้วเนอะทุกคนแล้วก็ตอนแรกที่เราบอกใช่ป่ะว่าเราจะแวะร้านโรตีสายไหมที่เป็นของอาบีดีนใช่ป่ะแล้วก็นอกจากอาบีดีนแล้วเนี่ยเราก็เลยแบบว่าแวะบังหมัดสรุปก็คืองงเองทุกคนจำไม่ได้ว่าตกลงร้านไหนเป็นร้านไหนก็เลยซื้อมันทั้งสองร้านเลยเอาให้จบๆกันไปเลยก็สำหรับวันนี้เนอะก็ถือว่าแบบว่าเต็มที่มากๆเลยทุกคนดูแบบสภาพแบบว่าเออด้วยความที่อากาศมันก็ร้อนอบอ้าวเนอะแต่ว่าเรื่องเที่ยวเราก็ไม่ถอยทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ถ้าใครดูผ่าน Facebook ก็อย่าลืมไปกดติดตามที่หน้าเพจ Facebook ของเราด้วย หรือว่าจะดูความเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี หรือจะไปดูคลิปสั้นที่ช่อง TikTok ก็ได้